วันนี้เรามาพูดถึงการนับอายุครรภ์กันดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มนับนะคะตั้งแต่วันแรกที่เรามีประจำเดือนครั้งสุดท้ายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราเป็นประจำเดือนวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มิถุนา เราจะเริ่มนับครรภ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนาค่ะ โดยส่วนมากนะคะ เราจะเริ่มนับครรภ์กันก็เพราะว่าจะดูกำหนดการคลอดค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ นับจากวันแรกที่ประจำเดือนมาบวกเจ็ดวันนะคะ แล้วก็นับอย่างเงี้ยไปอีกเก้าเดือนก็จะถึงวันกำหนดคลอดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นประจำเดือนมาวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ บวกเจ็ดวันก็จะเป็นแปดมิถุนา นับไปอีกเก้าเดือนกำหนดคลอดก็จะเป็นวันที่แปดมีนาคมค่ะ วิธีที่สองที่ทำได้นะคะ ก็จะเป็นนับวันแรกที่เป็นประจำเดือนนะคะ บวกเจ็ดวันย้อนหลังสามเดือนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติประจำเดือนมาวันที่หนึ่งมิถุนาบวกเจ็ดวันก็จะเป็นแปดมิถุนาใช่ไหมคะ ย้อนหลังสามเดือนกำหนดคลอดก็จะเป็นวันที่แปดมีนาคมค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ